สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูดาในหน่วยบ้านแสนรักค่ะ เด็กๆรู้กันไหมคะว่าทำไมถึงเราต้องมีบ้านกันคะ รู้ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นครูดามีนิทานหนึ่งเรื่องมาให้เด็กๆฟัง แล้วมาดูกันสิว่าทำไมเราต้องมีบ้านกันค่ะ
นิทานเรื่องบ้านของเจ้าสำลี ตอนที่หนึ่ง เกิดอะไรขึ้นกับบ้านของเจ้าสำลี เจ้าสำลีอาศัยอยู่ในบ้านอย่างสงบสุข อยู่มาวันหนึ่ง เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ น้ำท่วมเข้ามาถึงในบ้าน เหลือแต่เพียงหลังคาที่น้ำท่วมไม่ถึง เจ้าสำลีจึงต้องหนีขึ้นไปอยู่บนหลังคาเพื่อให้ปลอดภัยจากน้ำ แต่เจ้าสำลีต้องทนหนาวเพราะตัวอันเปียกปอน อ่อนล้าเพราะพักผ่อนไม่เพียงพอ หิวโหยเพราะไม่ได้กินอาหาร และไปไหนไม่ได้เลย เจ้าสำลีเริ่มร้องไห้ด้วยความเศร้าและความกลัว เจ้าสำลีร้องไห้จนเพลียและหลับไป เมื่อตื่นขึ้นมา เจ้าสำลีพบว่าน้ำลดลงแล้ว เจ้าสำลีสำรวจบ้านของตัวเอง พบว่าบ้านเสียหายมาก จนไม่สามารถอาศัยอยู่ได้ จำเป็นต้องสร้างบ้านหลังใหม่ เจ้าสำลีกลัวว่าหากเกิดน้ำท่วมใหญ่อีกครั้ง จะไม่มีที่อยู่อีก จึงคิดว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่ที่สามารถอาศัยอยู่ข้างในได้อย่างปลอดภัยเมื่อเกิดน้ำท่วม เมื่อเจ้าสำลีคิดวางแผนจะสร้างบ้านท้าน้ำท่วม เจ้าสำลีก็เกิดคำถามต่างๆมากมายว่า อืม บ้านที่ยังอยู่ได้เมื่อเกิดน้ำท่วมน่าจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะ แล้วบ้านนั้นน่ะ น่าจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างล่ะ อืม ขั้นตอนการสร้างบ้านจะเป็นยังไงนะ แล้วเราจะใช้อะไรสร้างบ้านได้บ้างล่ะ เจ้าสำลีพยายามคิดหาคำตอบ แต่ก็คิดไม่ออก จึงคิดว่าจะต้องเริ่มสืบเสาะหาคำตอบเหล่านั้น เด็กๆ คะ เรามาช่วยเจ้าสำลีหาคำตอบเพื่อสร้างบ้านท้าน้ำท่วมกันเถอะ
เด็กๆได้รับชมนิทานไปชื่อนิทานว่าบ้านของเจ้าสำลีค่ะเด็กๆเด็กๆคงได้รู้แล้วว่าทำไมเราถึงมีบ้านใช่ไหมคะเพราะถ้าเรามีไม่มีบ้านเราจะอาศัยอยู่ที่ไหนกันล่ะคะเพราะว่าบ้านคือที่อยู่อาศัยให้ทุกคนนะคะได้พักอาศัยอยู่ในบ้านค่ะกว่าจะมีบ้านหนึ่งหลังได้นะคะเด็กๆรู้ไหมคะว่าต้องมีส่วนประกอบของบ้านอะไรกันบ้าง นั้นเราไปดูกันเลยค่ะว่าบ้านหลังหนึ่งต้องมีส่วนประกอบอะไรกันบ้างค่ะ
หนึ่ง หลังคา ภาษาอังกฤษเรียกว่า roof สอง หน้าต่าง ภาษาอังกฤษเรียกว่า window สาม ผนังบ้าน ภาษาอังกฤษเรียกว่า wall สี่ ประตู ภาษาอังกฤษเรียกว่า door ซึ่งส่วนประกอบของบ้านมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากขาดส่วนประกอบใดไป ก็จะไม่เกิดบ้านหนึ่งหลังขึ้นมาค่ะ เพราะบ้านหนึ่งหลังนะคะ สามารถสร้างได้หลากหลายรูปแบบเลยค่ะ แล้วในวันนี้คุณครูดาก็มีการบ้านให้เด็กๆได้ทำคือ หนึ่ง ทำแบบฝึกหัดชั้นอนุบาลสาม จำนวนหนึ่งหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ และ สอง ทำแบบฝึกหัดเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆรอบตัวเด็กจำนวนสองหน้าค่ะ ทำเสร็จถ่ายภาพส่งผลงานลงในกลุ่มให้ครูดาและเพื่อนๆรับชมเช่นเดิม สำหรับวันนี้ครูดาขอลาไปก่อนและพบกันใหม่นะคะ